มือของฉันเมื่อสัมผัสโดนอะไร สิ่งนั้นจะกลายเป็นน้ำแข็ง
เฮ้ย แขนผมอีกแล้วนะคุณ ผมบอกคุณแล้วไงว่าให้ใส่ถุงมือตลอดเวลาที่อยู่กับผมอะเดือนเนี้ย ผมป่วยเป็นน้ำแข็งมา6 ครั้งแล้วนะคุณ
เขาขอโทษ เขาลืมจริงๆอะตัวเอง
จากประวัติการรักษาเนี่ย เดือนนี้แฟนคุณใช้เซรั่มปลูกแขนอะไป6 ครั้งแล้วนะ หมอไม่รับประกัน ว่าแฟนคุณจะตอบสนองต่อการรักษา
หมายความว่า แขนเนี่ยจะด้วนตลอดชีวิตเหรอคะหมอ
เฮ้ย แขนผม เพราะคุณคนเดียวเลย
เต้งเขาใส่ถุงมือแล้ว ขอก่อนเนาะ
เฮ้ย ไม่ใช่ผมไม่รักคุณนะ ถึงคุณใส่ถุงมือแล้ว แต่เราปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า รักษาระยะห่าง เราจะได้รักกันมากขึ้นไง
มีพัสดุมาส่งครับ
ขอบคุณค่ะ
แขนผม คุณทำอะไรแขนผมอะช่วยด้วย แขนผมแข็งเป็นไอติมแล้ว
นิว ทำไมคุณใส่ถุงมือแล้ว คุณยังทำให้เขาแข็งได้อยู่เลย
ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้
นิว นิว
คุณช่วยผมด้วย ผมไม่อยากเป็นไอ้ด้วนอะ
เอางั้นเข้าบ้านก่อนนะครับ
ฉันคงเป็นตัวประหลาดสินะ อยู่ใกล้ใครก็ไม่ได้
ช่วยด้วยค่ะโจรขโมยปลาเก๋า
เฮ้ย ทำไมขาไกลเป็นไอติมอะ
สมน้ำหน้าไอ้พวกทำนาบนหลังคน ขอบคุณนะคะ
และหลังจากนั้นฉันก็เปิดโรงงานไอติม
ออเดอร์เดือนนี้ไอติมรส secret ของเราทำกำไรได้ตั้ง100 ล้านบาท
แต่ฉันรู้สึกว่าฉันแก่ขึ้นทุกวันน่ะ ฉันคงทำไอติมให้กับบริษัทได้อีกไม่นาน
อุตะ
เนี่ยเหรอ บริษัทไอติมที่คุณจะติดต่อรับไปขายอะ
ไอศกรีมที่เนี่ย secret มากเลยนะคุณ ใครรับไปขายรวยทุกคนเลย คือผมไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆอะ
อ๋อขอโทษนะคะลูกค้า พอดีวันนี้เราปิดรับออเดอร์แล้วค่ะ
นิว นั่นคุณเหรอ คุณหายไปไหนมา ผมตามหาคุณตั้งนาน
โอ๊ย ขาผมแข็งเป็นไอติมแล้ว แฟนเก่าคุณอะมันเป็น
แฟนเก่า หมายความว่ายังไงอะ
ขอบคุณนะครับ ที่ช่วยชีวิตผมไว้
ไอติมคุณน่ากินดีนะครับ
แล้วคุณอยากลองชิมไอติมผมไหมล่ะครับ
ผมคบกับบาสเพราะความเหงาอะ แต่ผมไม่ลืมคุณเลยนะนิวเรากลับมาคบกันนะ
แต่คุณกินไอติมผมแล้วนะคุณจะทิ้งผมง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้เลยเน็ต
เนท ฉันไม่ได้ตั้งใจนะฉันรักคุณกลับมาหาฉันเถอะนะ
ของของใครใครก็ห่วง เห็นว่าเธอเป็นแฟนเก่านะ ก็เลยแบ่งให้แค่นี้
ไอติมของเน็ตก็หวานเจี๊ยบดีนะ แต่ฉันว่าไอติมรสชูน่าจะขายดีกว่าเยอะ
หวานเจี๊ยบเกรดพรีเมียม
เพิ่มกำลังการผลิตเรามาจับชูผลิตไอติมกัน